สวัสดีครับเพื่อนๆครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่รักทุกท่านด้วยนะครับ คนเกษตรครับผม วันนี้ก็จะมาดู ยอด ของทุเรียนเล็ก ที่กำลังจะมีการเจริญเติบโตไปได้ดีนะครับ จะเป็นยอดลักษณะไหนนะครับ ดูยอดดูกิ่ง ดูลำต้นนะครับ วันนี้ก็จะมาติดตามผล ของการตัดแต่งกิ่งทุเรียนเล็ก ขณะที่มียอดอ่อนออกมานะครับ ผมได้ตัดออกไปเมื่อน่าจะสองสัปดาห์นะครับน่าจะครบสองสัปดาห์ หรือว่าสิบสี่วันนะครับ จะมาติดตามดูกันนะครับหลังจากที่เราตัดแต่งกิ่งออกให้ไปขณะที่มียอดอ่อน อาจจะมีผลกระทบ ต่อการเจริญเติบโตหรือไม่นะครับ ก็จะเป็นทุเรียนสายพันธุ์ จันทบุรีเจ็ดนะครับ ที่มีการแก้ไขมาตั้งแต่แรกๆนะครับ แก้ไขในเรื่องของ ต้นพันธุ์ ที่อาจจะไม่สมบูรณ์นะครับ เพื่อนๆที่ได้ติดตามก็จะได้เห็นนะครับผมก็ทำคลิปลงไป ตัดลำต้นออกไปสองรอบ แล้วมาตัด ตรงยอดนะครับยอดที่มีแมลงมากัดนะครับ ตอนนี้ก็ มีการเจริญเติบโตที่ ที่เริ่มดีนะครับคิดว่าดีนะครับ เราจะไปดูที่ที่ยอดกันนะครับ ตอนที่ได้ตัดนะครับตอนที่ผมตัดแต่งกิ่งออก ก็จะเป็นการหมุนตัวด้วยนะครับ เป็นการหมุนตัวนะครับหมุนมาแบบนี้นะครับ แต่ก่อนก็เป็นข้างนะครับ ดูยอดเลยนะครับ นี่ครับ ยอดก็จะประมาณนี้นะครับ ยอดสวยนะครับเป็นยอดที่ใหญ่โฟกัสไหมครับเดี๋ยว ผมจะให้ดูนะครับนี่ครับเป็นยอดแบบนี้นะครับ ดูลักษณะ กิ่งนะครับตากิ่งนี่ครับ เขาจะเขาจะออกนะครับออกแบบนี้ แล้วก็จะไม่เป็นข้อที่สั้นนะครับข้อจะไม่สั้น หรือว่าจะไม่ยาวเกินไปนะครับ ก็เป็นระยะที่ ที่พอดีนะครับเนี่ยนะครับแบบนี้ ดูสีของกิ่งนะครับของลำต้น ก็จะเป็นสี น้ำตาล อมเขียว อมเขียวนิดๆนะครับ เนี่ยลำต้น กิ่งก็เหมือนกันนะครับ เนี่ยสีเดียวกันเลยนะครับ เป็นยอดเป็นใบที่ออกมา ค่อนข้างที่จะดีนะครับ ใบก็จะประมาณนี้นะครับ ใบก็ยังถือว่าไม่โตเท่าไหร่ ก็เป็นสายพันธุ์จันทบุรีเจ็ดนะครับ ใบก็จะ น่าจะประมาณนี้นะครับ ใบไม่ไม่โตนะครับไม่โตเหมือนหมอนทองนะครับ ก็คิดว่า ไม่มีปัญหานะครับในเรื่องการเจริญเติบโต ขณะที่มียอดอ่อนนะครับเรามาตัดแต่งกิ่งให้นะครับ เนี่ยดูด้านนี้ ฝั่งนี้ก็จะเป็นฝั่งทิศใต้ ใบ ใบใหม่ก็จะเป็นประมาณนี้ใบเก่าก็จะมีเหลืองนะครับ ใบก็จะเริ่มหมดอายุนะครับ ใบ ใบที่อยู่นานนะครับมันเหลือง อีกหน่อยก็จะ สลัดนะครับสลัดทิ้งไป ครับดูการหมุนตัวนะครับ เนี่ย ฝั่งนี้ก็เป็นทรงนี้ ถ้าดูฝั่งนี้ ก็จะเห็นทรงพุ่มนะครับทรงพุ่มที่ที่เราได้ตัด ตัดแต่งกิ่งออกให้นะครับ เนี่ยนะครับ ต่อไปถ้ามันหมุนออกมาฝั่งนี้นะครับมันก็จะเป็นทรงพุ่ม ส่วนกิ่งข้างล่างกิ่งที่เป็นพี่เลี้ยงนะครับถ้ามันต่ำไป ก็จะตัดออกนะครับ ตอนนี้ก็ให้เป็นพุ่มแบบนี้ก่อนนะครับ เนี่ยประมาณนี้นะครับ เริ่มโตนะครับเริ่มโตแล้วเนี่ย จะสูงกว่าผมแล้วนะครับเนี่ยจะสูงแล้วนะครับ ปีนี้น่าจะพุ่งนะครับเข้าปีที่สองนะครับ ปีนี้เข้าปีที่สองนะครับ ส่วนอินทผลัมที่อยู่ด้านหลัง ก็น่าจะ น่าจะน่าจะไม่รอดนะครับต้นนั้น ที่เพาะจากเมล็ดนะครับเพื่อนๆเห็นนะครับเนี่ยเหี่ยว เพราะว่ามีด้วงมะพร้าวนะครับ <laughs> ด้วงมะพร้าวมันเข้าเยอะ ผมก็เลยแซะออกให้นะครับแซะออก น่าจะ ลำต้นน่าจะเสียหายนะครับ เริ่มเหี่ยว ก็ปลูกไว้กันลมนะครับกันลมให้กับทุเรียนนะครับอินทผลัม ถ้าถ้าอินทผลัมตายนะครับ ผมก็จะมีต้นต้นหมากข้าวนะครับที่ผมปลูกไว้เนี่ยนะครับ นี่ครับเริ่มโตนะครับต้นหมากข้าวต้นนี้ก็เหมือนกันนะครับเริ่มโต มันก็จะเป็นเป็นที่บังลมให้นะครับ อินทผลัมโตมาผมก็ว่าจะ ว่าจะนำออกนะครับว่าจะตัดยอดนะครับว่าจะกินยอดนะครับเขาว่ากินยอดได้นะครับอินทผลัมนะครับ ที่เพาะจากเมล็ดนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ วันนี้มาติดตามดูนะครับ ผลของการตัด ตัดแต่งกิ่งทุเรียนขณะที่มียอดอ่อนนะครับ มันจะมีผลกระทบหรือไม่ แล้วก็มาดูยอดของทุเรียน ที่จะมีการเจริญเติบโต ไปได้ดี ในวันข้างหน้านะครับจะเป็นอย่างไรนะครับ ก็ขอบคุณเพื่อนๆนะครับ ที่ติดตามแล้วก็รับชมคลิปนี้ คนเกษตรมือใหม่ครับ ขอบคุณครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ